สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ สิบหก นะครับ หลังหวยออกนะครับผม ปู่ก็สิมาบอกตัวเด็ดนะครับผม มาฟังกันจากช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เสี่ยเอกนั่นเลยครับเด้อกะทิไทยให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับผมไปฟังกันครับ ปู่เพิ่นสิว่าจังไดมื้อนี้ครับผม ครับไปฟังกันครับผม
เนาะ
ครับบ่ลืมดอกพ่อ
อย่าลืมปลาไหลเด็ดขาด
ครับ
ห้ามลืมเด็ดขาด เอาเท้าโตกับพ่อพ่อกินหรือเปล่า เท้าโตแปดขีด
สามตัวแปดขีด
เท้าโตแปดขีดอย่าเอาเต็มค่ะ เอาเต็มไว้ว่าใดได้ว่าแพงเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
แพงมันราคาสูงนะ ทั้งรับเองนั่งกองกอยได้มาเปิดเด็กอีนั่งกองกอย ฉันยากกับพอว่าจังไหน
ปู่รับจานนำปู่
รับจาก อีนั่งกองกอย
จ้า
เอ้ว่ามันบวช ว่ามันบวชหกทักถือ ว่ามันจานกองกอย ว่าได้แค่ คาบาวา ใช้ค่ายผือว่าเนาะ ใช้ค่ายผืออีกว่าเนาะ ค่ายใหม่ดิ
ใช่
จ้า
ว่าได้ใช้ค่ายเก่าเด้
ไหม
ใช่ไหม
เดี๋ยวเบิ่งกันมันถือกว่าราคา คือว่ามีเงินเหรียญ
หากัน
ว่าหลังว่า
เออนะ
เอ้า ว่าปานไหน อืม เอาเงินเหรียญมาใช้อืมแล้วถือรักเบิ่ง ว่าไม่จักบาท เออจังสีได้ไหมจังสีได้ไหม มันจะแตกชั่วชั่วเขาวะเข้าใจวะ
จ้า
ทำอะไรก็ให้มันแตกชั่วชั่วเนาะ อย่าให้มันเบาเหมือนแบบนุ่นหน่อย เอาค่าย ถามว่าค่ายงวดหนึ่งนะลูกเนาะ
อืม
ใช่ ปู
ว่าคือที่เหรียญนะวิ ตั้งแต่นี่ฮอดที่เหรียญ
อืม
ค่ายคือเอาจักบาทเพราะว่าลูกหลานเขามาหาพอหลายเนาะ
จ้า
คาดว่าออกเขาว่าไหนไม่รู้
จ้า
เขาเออว่าค่าย โอ้ ค่ายจะเอาเก้าที่เก็บบาทคือเก่า
เก้าสิบเจ็ดบาท
ใช่ค่ะ
เก้าที่เก็บคือเก่า
ไม่เป็นปูไข่ เอาใส่หอดวันที่หนึ่งเลยบ่ปู
พวกหลักวัดที่หนึ่ง เก้าสิบหกเหมือนเดิม มาหันอีนั่งสมพรใครใหายเก๊กทิ ว่าแค่ไหนอีนั่งนกเกียบไหมวะ
แม่นปู
จ้า
อีนั่งนกเกียบหนาบูด
อืมไม่อยากได้เนาะปู
ให้เก๊กทิ เพิ่มให้เขาจักนอนได้พอบักก็ให้ดอกให้เบี้ยเขาได้ไหมวะ
จ้า
เพิ่มมาหาบาท ทำได้ได้ เลยผ่านโอเคบอกเลย แต่สำหรับงวดมือเก้าสิบเจ็ดบาทแต่สงสัยอีร่างสมพรคือถือว่าไทยอ๋อไทยว่าอะไรแบบพอว่าท่านฟื้นอยู่มาใจแดงด้วยเหรอ
อ่า
เห็นว่ากับว่า
อืม
แล้วว่าว่าพวกขาหมาที่พ่อได้ยุ่งมาได้กับว่าท่อท่านเราไปนักตรงนั้นหนาอีพ่อเออแบบนั้นนั่นแหละดวงทั้งวันว่าท่านไม่กาบอกเราได้เราบอกเองนั่งของพ่อสิบหกการยังว่าถึงถึงวันที่สิบหกดับไปพ่อคือวันที่หนึ่งบอกจำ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 
อืม บอกแต่มือมาที่แรกคนเนาะปูแล้วมามาก่อน
เออแล้วพ่อไปชื่อลูกวันที่หนึ่งดวงเข้ามาท่านที่ไม่เอาวันที่สิบหกแล้วเด้อ
อืม อืม
อืม
อืม
เอาวันที่สิบหกท่านว่าเชียร์พอไปถามว่าเด้อว่าพ่อได้บอกอีนั่งของพ่อวะ
จ้า
นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างต้องแอบแฝงมั้ย
อืม
ตรงตรงไม่ได้อยู่ไม่ได้
อ่าปู
รู้ไหมอยู่ไม่ได้พ่อเหาะเหินเดินอากาศได้
อืม
แต่ร่างพ่อเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้นอกจากขี่ม้าขาวไป
อืม
เข้าจะได้
ขี่ม้าขาว
อืมนั่นแหละมันเป็นจังทางไหนบูชาได้ท้อบูชาน้ำบักพร้าวจักเก่าจักถิบนะเราจะข้อแห่งบูชาจักถิบได้ท้อ
โอ้
จ้าปู
บูชาจักเก่าได้ท้อ
จักเก้าจักสิบเนาะปู
โอ๊ยก็พูดปากเกินบูชาได้ท้อบูชากินน้ำบักพร้าวจักเก่าจักถิบได้กักแน่นอนโอ๊ยจังมันเป็นแต่อยากหัวนะไอ้ทองกันอยากกินก็ได้บูชากินคักแน่นะแค่ดูดอกจะเอาแล้วกระบวย
กำลังก่อ เอฟ ซี อยู่ปู
จังมันยากหลายกินน้ำบักพร้าวมือกับว่าว่าขายตากับว่าว่าตั้งใจฟังพอเลยเอาทดใจทางอื่นคนนี้เดียว
อ่า กลมๆเนาะปู
ปูคัน
อ่า
นกเจี๊ยบ
เอ้าของอีรังนกเกี้ยว
หนักบ่ปู
จ้า
ใครแด่
อืม
ตั้งที่แล้วไว้จังถือต้องเก้าสิบเจ็ดให้มันได้ตั้งที่แล้วไหมให้มันได้อย่างนี้เลยแม่นอนแม่นอน
แน่นอนบ่ปู
แม่นอนเนี่ย
ปวดสวด
ถือว่าใช้ถูกต้องเก้าสิบ
จ้าปู
เก้าสิบเจ็ดรถใจว่ารถว่ารถว่ารถรถว่าไร
บ่ลุก เอาใส่ซ้ำนี่เนาะปู
รถว่าไรเกินได้พอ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 ได้พอได้
อืม
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบ จ็ดจำไว้เด้อ
อืม
ช่วยที่หอดวันที่หนึ่งพอเก้าสิบเจ็ดมันก็ได้หลายแล้วตัว อ่ะก็ว่าอะไรว่าที่ละ เอาก็จะถือหอดวันที่หนึ่งกะทะชมไว้ เก้าสิบเจ็ดสะสมไว้ค่อยจะได้ช่างบุญแม่นวะ
ครับ
ผู้ใดว่าใช้ค่ายพอกับเก็บไว้ดิ
ครับ
เก็บไว้ถ้าถากวัดอืมเขาจักว่า คุณน้ำบอกก่อท้าราไรเมื่อคืนหัววัดนู่นน่ะ
โอ้
เก็บเมื่อเก้าสิบเจ็ดไว้ ก็ถือหอดวันที่หนึ่ง อืมพอจังถือว่ารวบร่วมกันอืม ว่าถือได้ถากเนาะแม่นวะ
ครับ
จ้า
เออเอาจังท่านละ
ครับปู่
จ้าฟ้าร้ายเออผู้รักคนกับว่าท่านฟื้นหรือเปล่าไม่
<laughs>
ได้ใจห้อนไหนเพราะ เพิ่งจะฮอดวันที่สี่หก ยังไม่ถึงสองทุ่มเลย
อืม
อยากได้ไหมเลย ผู้ถ่ายว่าท่านฟื้นกับไม่
อือฮึ
ผู้ถือว่าท่านตรวจลอตเตอรี่กับไม่ ถามว่าจึงได้หนึ่งมิเขาถือลอตเตอรี่ว่ารางวัลไม่
อืม
ถามว่าตรวจยังไม่เจอ
อืม
แต่จะมีรางวัลอยู่นะ ระวังให้ดีว่าเป็นใคร
ผู้ใดปู
อยู่ในนี้นะ
<laughs>
มีนะแต่ยังไม่ตรวจ
อืมดาวพารวยสิมีบ่เนาะ
มีรางวัลนะ มีรางวัลนะ
เต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋านี่นี่ไปว่า
สงสัยสงสัย อีกนั่งว่ายังไม่พบขาวะนะ
อืม
ว่าหาเห็นไม่พบขาวะนะ สงสัยจะแรงอยู่
อืมว่าได้ตรวจ
อืม
อืม
อยู่ปู
มาหาเห็นขนาดสงสัย
อืม
มีพิรุธ
จักสื่อตัวใดคือกันปูไปเห็นน้ำเขา
ว่ามี ว่าแรงไม่พิรุธ
อืม
มีพิรุธ
มาหาให้ไม่พิรุธ
มีพิรุธ
<laughs> ไอ้พี่รุด
มีพิรุธพอดูแล้ว
<laughs>
ส่วนยิ้มแล้วรวยถามว่ามีไหม อันนี้ก็ไม่พิรุธ บางเทีเอง ได้เท่านั้นแหละ อีกนั่งก็ก็ถามว่ามีรางวัลอีกไหมมี
อืม
ระวังนะระวังนะ
อืม
ถวายน้อยว่ะ
อืม
มีบ่ละพอ
ได้เท่าใดแล้ว
โอ้ย
ตัวจะกับข้า
โอ้ได้ซ้ำพ่อแต่ไว้ก็ภูมิใจแล้วพ่อเอ้ย
อ๋อพ่อหอมปากเขาข้อเอาละ
ครับ
เอาไปใช้เวรใช้ของแขนมา พ่อไปใช้เวรก็เอาละเขานั่นก็เอาละ
ได้ทำได้ก็ดีแล้วครับบุญน้ำ
เอาไปใส่เล่น
เอา
บุญบารมีปู่ให้ครับ
แม่น
นั่งละ
นี่ครับบุญของปู่ให้
ครับผม ครับปู่บ่ซอยก็บ่ได้
เรียนแล้วละเรียนแล้วละไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หวานให้กินให้ท่านแล้วลูกเด้อ
ครับสาธุสาธุ
แบ่งกิน
สาธุ
ปู่
แบ่งท่านให้
ครับ
สาธุ
ไม่โชคไม่ราอีกต่อไป
ครับปู่
เออเพิ่นให้มาเงินเทวดา
ครับ
เป็นสมบัติเขาอืมอ่ะพ่อกับที่ค่อยให้ลูกหลานไปไม่หลัก
สาธุสาธุปู่
ให้ค่อยถากค่อยแปลงไปรับกันแล้วลูกเด้อ
สาธุ
ครับ
ครับปู่
เอาเอาแล้วดีไม่แห้งหรอก
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
ตามนั้นนะครับเนาะครับ
ครับ ตามนั้นครับผม
รอรวยแนวทางต่องวดนะครับ
ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ครับ ก็หลังจากปู่บอกนะครับเนาะ วันนี้ปู่เพิ่นก็เลยบอกมาแล้วมื้อนี้ครับผม ครับ ก็ไปหาจับหาอันนั้นไปนะครับเด้อหลังหวยออกมื้อนี้นะครับเนาะ ครับผม เอาสิรวยไปนำกันอีกงวดนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ